เมื่อไปที่ไหนทุกแห่งตามเสด็จ จะเห็นว่าชาวอีสานนี่นุ่งซิ่นไหมมัดหมี่ ข้าพเจ้าก็บอกว่าขอให้ฉันสักตัวได้ไหม เขาบอกว่าถ้าจะใส่จริง ฉันจะทำให้
คือปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ ที่น้ำท่วมใหญ่ที่ภาคอีสาน แล้วก็ทั้งสองพระองค์เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎร แล้วก็ รับสั่งว่า ราษฎรอีสานเนี่ยมีความเดือดร้อนยากจนรายได้น้อยแล้งไปก็ไม่มีข้าว ท่วมมากไปก็ไม่มีข้าวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็เลยทรงหาวิธีที่จะทำอย่างไรถึงจะช่วยให้ราษฎรเนี่ยได้มีกินนะคะ แล้วยิ่งได้ทอดพระเนตรเห็นเสื้อผ้าที่เขานุ่งห่มมาเนี่ยเป็นผ้าไหมสวยงามมากนะคะ ก็ทรงคิดว่า สิ่งนี้ล่ะที่น่าจะช่วยทำรายได้ให้เขาเพิ่มขึ้น
ด้วยคำมั่นสัญญานั้น กี่ร้างถูกซ่อมแซม เส้นไหมถูกสาว เสียงทอผ้าปลุกชีวิตชีวาให้หมู่บ้านอีกครั้ง สร้างความหวังและรอยยิ้มให้ชาวอีสาน
ชาวบ้านเคยกราบบังคมทูลว่าพระองค์ท่านจะสั่งไปใส่ทำไมมันผ้าคนใช้ พระองค์ท่านทรงยกย่องว่านี่แหละไม่ได้ด้อยเลย เขามีภูมิปัญญา มีสติปัญญาที่เขาจะทำแล้วผ้าเหล่านั้นเนี่ยพระองค์ท่านนี่แหละจะทรงใช้ แล้วก็ทรงชักชวนให้คนอื่นใช้
สัญญาผ้าซิ่นในวันนั้น คือจุดกำเนิดของศิลปาชีพในวันนี้